เคยมีคืนไหนไหมครับ ที่คุณนอนไม่หลับ เพราะสมองยังไม่ยอมวางงาน คุณคิดวนไปวนมาถึงบทสนทนาที่คาใจ แผนงานที่ยังไม่ได้เขียน หรือข้อความที่ควรจะตอบให้ดีกว่านี้จนตีสองตีสามแล้วก็ยังถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่หยุดคิดสักที ผมเคยล้อเล่นกับเพื่อนว่า ถ้าความคิดเป็นเหมือนแอปในโทรศัพท์ ผมคงต้องมีฟังก์ชันปิดอัตโนมัติแบบโหมดประหยัดแบต เพราะบางครั้งสมองก็ช่างวิเคราะห์ทุกเรื่องเล็กน้อยราวกับต้องตอบข้อสอบระดับชาติ การคิดมากไม่ได้แปลว่าฉลาดเสมอไป แต่หลายคนที่มีความสามารถในการวิเคราะห์สูง มักจะตกหลุมความคิดซับซ้อนง่ายกว่า วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคนที่ฉลาดจึงมักคิดมาก และจะหยุดพายเรือวนรอบเกาะความคิดได้อย่างไร โดยไม่ลดทอนความสามารถของตัวเอง การคิดเป็นกระบวนการที่มีประโยชน์ มันทำให้เราวางแผน แก้ปัญหา และคาดการณ์อนาคตได้ แต่เมื่อการคิดกลายเป็นการคิดมากเกินไป overthinking มันอาจทำให้เราติดอยู่กับมุมมองเดิม ไม่สามารถตัดสินใจได้ และรู้สึกเครียดจนส่งผลต่อสุขภาพ การคิดมากมักเกิดจากการประเมินผลที่จะตามมาทุกทางเลือกอย่างละเอียดเกินไป กลัวผิดพลาด หรือพยายามค้นหาคำตอบที่ดีที่สุด จนลืมว่าบางครั้ง พอใช้ได้ก็เพียงพอ ความฉลาดทางเหตุผลอาจทำให้เรามองเห็นตัวแปรมากมาย และนั่นคือดาบสองคม เมื่อเห็นมากก็คิดมาก เป็นเหมือนเชฟที่มีเครื่องปรุงเยอะจนไม่รู้จะใส่อะไรลงหม้อก่อนดี หลายคนเชื่อว่าการคิดมากเป็นคุณสมบัติของคนฉลาด และถ้าเราไม่คิดมากก็จะกลายเป็นคนไม่รอบคอบ แต่ความจริงคือคนทุกระดับความฉลาด สามารถคิดมากได้ เพียงแต่คนที่ช่างคิดอาจตกหลุมนี้บ่อยเพราะเห็นได้ไกลกว่า อีกความเข้าใจผิดคือ คิดว่าการคิดมากเป็นสัญญาณของความขี้กังวลหรือไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งบางส่วนเป็นจริง แต่ก็มีคนที่มองว่าตัวเองไม่เคยพอใจกับคำตอบง่ายๆ เพราะรักในความสมบูรณ์แบบ จึงคิดต่อยอดเรื่อยๆ การรู้ตัวว่ากำลังคิดมากเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราหยุดได้ ไม่ใช่เพราะเราต้องหยุดคิด แต่เพราะเราต้องจัดการเวลาและพลังงานของตัวเองให้เหมาะสม แล้วจะทำอย่างไรให้เราหยุดคิดมาก โดยไม่เสียความละเอียด มาลองวิธีต่อไปนี้ครับ 1. สังเกตวงจรความคิด ลองจับเวลาตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดวน และเรื่องอะไรที่คุณวนอยู่ ใช้สมุดหรือแอปจดบันทึกความคิด เมื่อระบุได้ว่าช่วงไหนหรือสถานการณ์ไหนกระตุ้นให้คุณคิดมาก คุณจะเริ่มเห็น pattern เช่น คุณอาจคิดมากเรื่องงานก่อนนอน เพราะยังไม่ได้จดงานพรุ่งนี้ การรู้ pattern ช่วยให้คุณวางแผนรับมือได้ดีขึ้น 2. กำหนดช่วงเวลาคิดมากโดยตั้งใจ ฟังดูแปลก แต่การจัดช่วงเวลาสำหรับคิดเรื่องที่กังวล ช่วยลดการคิดตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น ตั้งเวลา 15 นาทีในตอนเย็นเพื่อคิดถึงปัญหาที่ยังไม่แก้ไข และเขียนทางเลือกที่นึกถึงลงกระดาษ เมื่อนอกช่วงเวลานั้น หากความคิดกังวลโผล่มา ให้บอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยคิดตอนถึงเวลา วิธีนี้ช่วยฝึกสมองให้รู้ว่ามีเวลาเฉพาะสำหรับการคิดวิเคราะห์ และช่วยให้เวลาที่เหลือคุณผ่อนคลายได้ 3. ลดข้อมูลที่มากเกินไป ยุคนี้เราสามารถค้นหาความเห็นและข้อมูลจากทุกมุมโลกได้ตลอดเวลา การอ่านรีวิวอาหารจนกังวลว่าจะเลือกร้านผิด การศึกษาคู่มือทุกเว็บก่อนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจทำให้เราตัดสินใจไม่ได้ ลองกำหนดขอบเขต เช่น เลือกอ่านรีวิว 3 แหล่ง หรือถามคนที่ไว้ใจ แล้วตัดสินใจ การลดข้อมูลให้เหมาะสม ช่วยลดความสับสน และไม่ทำให้สมองต้องประมวลผลเกินจำเป็น 4. ฝึกอยู่กับปัจจุบัน mindfulness การฝึกสติช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอนาคตหรืออดีตมากเกินไป ลองใช้เวลาสั้นๆ ในแต่ละวันสังเกตการหายใจ ฟังเสียงรอบตัวหรือสัมผัสจากพื้นเท้า การฝึกนี้เหมือนกดปุ่มหยุดชั่วคราวให้สมอง เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ความคิดวนเวียนจะลดลงเอง ผมเคยใช้วิธีนี้ระหว่างรอคิวร้านกาแฟ แทนที่จะคิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จ ผมลองนับจำนวนตารางลายไม้บนพื้น ผลคือได้กาแฟหอมๆ และหัวใจที่สงบขึ้น 5. ตั้งเส้นตายและยอมรับคำตอบที่ดีพอ คนคิดมากมักติดอยู่กับการค้นหาตัวเลือกที่ดีที่สุด จนตัดสินใจไม่สักที ลองกำหนดเส้นตายให้ตัวเอง เช่น ต้องเลือกสีผนังภายใน 2 วัน หรือส่งอีเมลภายใน 1 ชั่วโมงนี้ เมื่อถึงเวลาให้ตัดสินใจตามข้อมูลที่มี แม้คำตอบจะไม่ perfect แต่การตัดสินใจทำให้เราก้าวต่อไปได้ และบ่อยครั้งเราพบว่าสิ่งที่ดีพอก็ดีมากแล้ว 6. ใช้มุมมองตลกและแบ่งเบาความจริง บางครั้งการคิดมากเกิดจากการกลัวความล้มเหลว ลองจินตนาการสถานการณ์ที่แย่ที่สุดด้วยมุมมองตลกเช่น ถ้า present งานแล้วสไลด์ค้าง แล้วภาพบนจอหยุดอยู่ที่รูปแมวขณะที่คุณทำหน้าตาตกใจ อาจหัวเราะกับตัวเองว่า อย่างน้อยทุกคนก็ได้เห็นแมวน่ารัก การหัวเราะช่วยให้สมองผ่อนคลายและรับรู้ว่าความผิดพลาดไม่ได้ร้ายแรงเสมอไป 7. ทำกิจกรรมที่ช่วยหยุดความคิด ออกกำลังกาย วาดรูป ร้องเพลง หรือเล่นดนตรี ช่วยพาเราหลุดจากวงจรความคิด ช่วงเวลาที่ร่างกายได้ขยับหรือจิตใจได้สร้างสรรค์ จะช่วยให้สมองพักจากการวิเคราะห์ ผมชอบเดินเล่นแล้วสังเกตลมพัดหญ้าหรือแมวข้างทาง ถึงจะดูเหมือนเสียเวลา แต่กลับช่วยให้สมองกลับมาชัดเจนกว่าเดิม ผมมีเพื่อนชื่อเต้ยเป็นนักวิจัยเก่งมาก ใครๆก็มาขอคำปรึกษาเรื่องงาน แต่เขามักจะบ่นว่ากลับบ้านแล้วก็ยังคิดต่อจนเครียดไม่อยากทำอะไร วันหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟังว่าต้องใช้เวลา 2 สัปดาห์ในการเลือกซื้อโซฟา เพราะอ่านรีวิวออนไลน์ทุกรูปแบบจนเลือกไม่ออก สุดท้ายแฟนต้องหยอกว่า ถ้าเป็นโซฟาใบแรกในโลกก็ค่อยคิด 2 สัปดาห์นะ เต้ยหัวเราะและรู้ว่าตัวเองติดกับดักคิดมาก จึงเริ่มทดลองวิธีต่างๆ เขาตั้งเวลาให้ตัวเองตัดสินใจและยอมรับว่า บางสิ่งดีพอก็ดีมากแล้ว เขายังเริ่มเดินเล่นและฝึกสติก่อนนอน ตอนนี้เขาซื้อโซฟาได้ภายใน1วัน และยังมีพลังสมองเหลือสำหรับงานวิจัยอีกด้วย เขาบอกว่าการคิดน้อยลงไม่ได้ทำให้ฉลาดน้อยลง แต่มันทำให้ฉลาดขึ้น เพราะเลือกใช้พลังสมองให้ถูกที่ สรุปแล้วการคิดมากเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยประสบ โดยเฉพาะคนที่มองเห็นหลายมุมมอง การยอมรับว่าตัวเองกำลังคิดมาก และนำวิธีต่างๆ มาปรับใช้ จะช่วยให้คุณไม่จมอยู่กับวงจรคิดวนแบบเดิม เมื่อสมองได้พักบ้าง คุณจะพบว่าไอเดียใหม่ๆ และทางเลือกที่ดีอาจปรากฏขึ้นเมื่อคุณไม่ได้บังคับให้มันคิด สิ่งสำคัญคือความเมตตาต่อตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองว่าเป็นคนคิดมาก แต่ให้ยิ้มและบอกตัวเองว่า เราจะใช้ความคิดอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดใช้เรา ขอบคุณที่อยู่กับผมจนจบตอนหากคุณเห็นตัวเองในเรื่องเล่านี้ หรือรู้สึกว่าความคิดมากของคุณควรได้พัก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์พอดแคสต์นี้กับเพื่อนๆที่ชอบคิดจนดึกดื่นเหมือนกันนะครับ เราจะเติบโตและหัวเราะไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ